สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ก็ผมก็อยู่ที่วิทยาลัยนะครับเทคนิคนครราชสีมานะครับเป็นวิทยาลัยที่ผมได้ทำงานนะครับที่นี่นะครับ ก็พอดีเห็นพี่นะครับท่านหนึ่งที่เขาเลี้ยงเอื้องผึ้งนะครับ เขาส่งรูปมาให้ดูนะครับว่าเอื้องผึ้งออกดอกแล้วช่วงนี้ ผมก็เลย ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาถ่ายนะครับวิดีโอ นะครับดอกเอื้องผึ้งให้ชมกันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วง ช่วงนี้นะครับก็หมดหน้าหนาวแล้วนะครับเข้าหน้าร้อนนะครับเข้าหน้าร้อน อดอกสกุลกล้วยไม้นะครับพวกเอื้องต่างๆเอื้องผึ้งเอื้องสายนะครับก็เริ่มจะทยอยกันออกดอกนะครับ วันนี้นะครับก็เลยขออนุญาตพามาทำมาชมนะครับ กล้วยไม้นะครับเอื้องผึ้งนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม เอื้องผึ้งนี้นะครับเขาก็เป็นพวกรากอากาศนะครับรากอากาศปกติไปนะครับก็จะเป็นลำกล้วยนะครับลำของเขานะครับ อตอนนี้ก็คือดอกออกสะพรั่งเลยนะครับน้ำนะครับช่วงนี้ ลดบ้างหรือไม่ลดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราลดบ่อยเกินไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ออกแทงช่อดอกให้เรานะครับเหมือนที่บ้านผมนะครับกอใหญ่มากนะครับแต่ก็ยัง ยังไม่ออกดอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะงดน้ำแล้วนะครับพอดีเห็นของพี่เขาเนี่ย ลักษณะคือแห้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม แห้ง พอแห้งเสร็จปั๊บเขาถึงแทงแทงตาดอกแทงช่อดอกออกมานะครับท่านผู้ชม ช่อดอกเขาเนี่ยนะครับก็จะ แทงตามลำกล้วยนะครับลำตรงนี้ครับ ออกที่ลำเขาเนี่ยครับท่านผู้ชม แล้วดอกก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะครับสีเหลืองสวยๆนะครับสีเหลือง แบบนี้นะครับ อ่าสวยงามนะครับผมเห็นเนี่ยโอ ผมเลยถามพี่เขาว่า อ่าพี่รดน้ำหรือเลี้ยงยังไงเขาบอกไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายรดบ้างไม่รดบ้าง ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะครับผมก็เลยแสดงว่าไอ้กล้วยไม้พวกนี้มันตระกูล อ่ากล้วยไม้ที่มันทนนะครับทนแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลมันมากเกินไปบางทีเหมือนพวกช้างไม่ได้นะครับ ถ้าดูแลมากเกินไปเนี่ยโอกาสที่มันจะออกดอกให้เรามันก็ไม่มีนะครับ มันบางที บางทีมันไม่ต้องการความชื้นมากนะครับไม่ต้องการความชื้นมาก ต้องการแค่ แสงแดดนะครับแล้วก็ รดน้ำบ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชม ดอกเขาจะเป็นพวงระยะนะครับพวงระยะสวยงามนะครับพวงระยะสวยงามมาก ยิ่งฝั่งขวานี่ก็ ยาวนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์นะครับสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นแล้วผมชอบเลยนะครับก็เลยขออนุญาต พี่เขามาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เอื้องผึ้งต้นต้นนี้ก็กอนี้ก็ถือว่าเป็นกอที่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับ แต่ เวลาเขาออกนะครับเขาก็จะออกลำใหม่นะครับลำที่มันสวยงามอย่างเงี้ยครับลำที่มันเริ่มโต แต่พวกที่มัน เขาเรียก ที่มันหมดอายุมันก็จะแห้งไปปกติครับท่านผู้ชมเขาก็จะออกลำใหม่อย่างนี้ครับ ออกลำใหม่นะครับ ออกลำใหม่ทุกๆเดือนหรือเรื่อยๆนะครับ เขาเป็นกล้วยไม้ที่เป็นลักษณะก็คือเป็นกล้วยไม้ที่ ทนแล้งได้นะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับ เลี้ยงไม่ยากเลยสำหรับเอื้องผึ้งนะครับ ดอกเขาสีเหลืองสวยงามนะครับดอกสีเหลืองสวยงามบางทีเราไม่เห็นเนี่ยนะครับหนึ่งปีเนี่ยเห็นครั้งหนึ่งนี่ก็ถือว่า ก็ คุ้มนะครับกับเจ้าของนะครับที่ ที่เลี้ยงมันตลอดปีแต่แต่กล้วยไม้เนี่ยเขาออกดอก บางทีเขาออกช้านิดนึงนะครับแต่ก็สวยงามนะครับ บางทีเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเห็นดอกกล้วยไม้เราออกเนี่ยเราก็รู้สึก มีความสุขนะครับสดชื่นนะครับสดชื่น ของผมที่บ้านก็ยังไม่ออกเลยนะครับที่ต้นกอยใหญ่ๆกว่าของพี่อีกแต่ยังไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวต้องไป อดน้ำงดรดน้ำก่อนนะครับลองปล่อยแห้งดูซิว่าช่วงนี้จริงๆอ่ะมันต้องออกแล้วนะครับแต่แต่ของผมยังไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้ก็เห็น เอื้องผึ้งกอนี้นะครับออกดอกแล้วสวยงามนะครับท่านผู้ชม ก็เลยขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาถ่ายวิดีโอ อัปเดตนะครับคลิป วิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะครับของเอื้องผึ้งกอนี้นะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับผมจะพา ดูอีกรอบๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับอยู่ แขวนเฉยๆนะครับแขวนที่หน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม แดดก็โดนนะครับโดนเต็มๆเลยนะครับแดดโดนนะครับ แต่มันถึงช่วงฤดูเขาออกช่วงนี้ครับช่วงมีนาเมษาเนี่ยครับช่วงที่เขาออก ออกดอก นะครับก็ ถึงเวลาเขาก็ต้องออกครับท่านผู้ชม แต่ถ้าจริงๆความชื้น ในอากาศแล้วก็ แสงแดดที่ที่เหมาะสมนะครับ ก็จะส่งผลให้เขาแทงช่อดอก ปกตินะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับ เนี่ยผมเดินดูผมก็เพลินเลยนะครับท่านผู้ชมเพลิน ดอกเขาก็เป็นพวงนะครับสวยงามนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ลำใหม่ของเขานะครับ ลำใหม่แล้วก็แทงช่อดอก รอบรอบต้นเลยนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับ วันนี้นะครับก็เลยขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นำเสนอนะครับ กล้วยดอกกล้วยไม้อีกสกุลหนึ่งก็คือเอื้องผึ้งนะครับ อ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการเลี้ยงกล้วยไม้นะครับดูแลกล้วยไม้ของเรานะครับ เวลาเขาออกดอกเราก็จะมีความสุขได้ชื่นชมดอกของเขานะครับ บางครั้งอาจจะ ดอกบางทีดอกอาจจะอยู่กับเราไม่นานนะครับแต่ ถ้าเขาได้ออกแล้วนะครับเราก็ได้ชื่นชมก็ถือว่า เราเลี้ยงกล้วยไม้นะครับประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นำเสนอ กล้วยไม้อีกสกุลหนึ่งนะครับก็คือ เอื้องผึ้งนะครับเอื้องผึ้ง เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ